สวัสดีเจ้า อันนี้ยายบัวก็ จะปาไปพอสมุนไพรนะเจ้า ก็เป็นแก้อาการรักษาโรคกันอย่างมีสรรพคุณและก็ประโยชน์เป็นจะใดเราจะเอาส่วนไหนของมันมาใช้แล้วไผที่มีอาการอันอย่างที่ว่าสามารถจะเอาสมุนไพรชนิดนี้ไปรักษาได้ก่อบางคนเพิ่นก็บ่อยากจะกินยาแผนปัจจุบันก็ยาของหมอเนาะเนาะเจ้าเนาะ ก็ลองหันมาเอาสมุนไพรไปใช้ไปรักษาไปบำบัดอาการเนาะเจ้าเนาะแล้วสมุนไพรชนิดเนี้ยที่ยายบัวว่าเนี้ยหน้าตาเป็นจะไดจะสามารถแก้อาการอย่างเฮาเป็นอยู่ได้ก่อ เอาไปพอกันเลยเจ้า ยายบัวก็จะปามาพอสรรพคุณของแมงลักนะเจ้า แมงลักนี่ก็มีชื่อแต่ละที่แต่ละท้องถิ่นห้องบ่เหมือนกันนะเจ้าเนาะอย่างตังอีสานนี่เพิ่นก็ห้องผักอีตูภาคกลาง เอ้เพิ่นก็ห้องแมงลักมังลักนะเจ้าแต่ตังเหนือบ้านยายบัวนี่เป็นห้องก้อมก่อขาวเจ้า เฮามาพอประโยชน์แล้วก็สรรพคุณของแมงลักกันเนาะเจ้าเนาะว่าเพิ่นแก้อาการอะหยังได้พ้องรักษาโรคอะหยัง แมงลักนี่ก็ช่วยขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อแก้ลมตานสางแก้ท้องคืนอืดเฟ้อในน้ออ่อนนะเจ้าช่วยสมานแผลล้างแผลทุกชนิดแก้จุกเสียดขับลมในลำไส้แก้พิษตานสางแก้ไอแก้หวัดแก้หลอดลมอักเสบแก้โรคผิวหนังช่วยขับเสมหะแก้กากเกลื้อนแก้ลมวิงเวียนแก้ไอเรื้อรังเจ้า แล้วก็แก้ปวดท้องรักษาไอโรคเกลื้อนน้ำนมแก้อาการเกร็งของหลอดลมเจ้าช่วยย่อยแล้วก็แก้สะอึก ใจบดเอาน้ำหยอดหูแก้ไอหูตึงเจ้าหูตึงแก้ไอปวดหู ช่วยทำให้ประจำเดือนเป็นปกติแก้อาเจียนช่วยบรรเทาอาการปวดฟัน เดี๋ยวยายบัวจะมาบอกวิธีและก็ขนาดการใช้เนาะเจ้าเนาะ ใช้ขับลมในลำไส้อาหารบ่ย่อยอาการอึดอัดแน่นบ่สบายต้องช่วยขับเหงื่อเมื่อมีอาการคันเนื้อคันตัวบ่สบายเนาะเจ้าเนาะเมื่อนำไอ้ต้นแล้วก็ใบแมงลักนะเจ้ามาต้มกินน้ำเจ้าบรรเทาอาการหวัด อาการคัดจมูกน้ำมูกไหลหลอดลมอักเสบให้ใจใบแมงลักหนึ่งกำมือนะเจ้าเน้อล้างให้สะอาดหกขั้นเอาไอ้น้ำมากินนะเจ้าหนึ่งถ้วยตะไลเนาะเจ้าเนาะบรรเทาอาการดังกล่าวได้เป็นอย่างดีเลยเจ้า สำหรับกรณีของหลอดลมอักเสบฮือคั้นเอาน้ำกินนะเจ้าหนึ่งถ้วยตะไลสามเวลาเนาะเจ้าเนาะเจ้ากลางวันเย็นเจ้า แก้ท้องร่วงท้องเสียใบแมงลักสองกำมือนะเจ้าเน้อ ล้างให้สะอาดเจ้าโขกบีบน้ำคั้นออกมากินนะเจ้าใจเป็นยาระบายนี่ก็ใจเม็ดแก่ของแมงลักนะเจ้าหนึ่งช้อนชาเนาะเจ้าเนาะเจน้ำหนึ่งแก้วเจ้าปล่อยให้พองดีแล้วก็เติมน้ำตาลเล็กน้อยกินแก้ท้องผูกเจ้า แล้วก็เม็ดแมงลักนี่ก็สามารถใจกับหญิงตั้งครรภ์แล้วก็คุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมได้ตัวนะเจ้าเนาะ แล้วก็ใจลดความอ้วนก็ได้เจ้า เม็ดแมงลักนี่มีสารเมือกซึ่งสามารถพองตัวในน้ำได้ สี่สิบห้า เต้านะเจ้า เหมาะสำหรับผู้ที่บ่ชอบกินอาหารที่มีกากนะเจ้าเนาะ เมื่อใจเม็ดแมงลักนะเจ้า หนึ่งสองช้อนชาแช่น้ำหนึ่งแก้ว ทิ้งไว้จนพองตัวเต็มที่แล้วก็กินก่อนมื้ออาหารเกินชั่วโมงนะเจ้าเนาะ แล้วก็กินน้ำตามตัวนะเจ้า ใจฮือกินข้าวไอ้กินอาหารได้น้อยลงนะเจ้า ใจฮือไอ้จุดไอ้เนี่ยเจ้าอุจจาระอ่อนตัวแล้วก็เพิ่มจำนวนครั้งในการขับถ่ายด้วยเจ้า แล้วก็ยังสามารถลดอาการท้องผูกได้ด้วยเจ้า บรรเทาอาการผื่นคัน พิษจากพืชพิษจากสัตว์กัดต่อยนะเจ้า หรืออาการคันจากเชื้อราเนาะเจ้าเนาะ ฮือใจใบแมงลักนะเจ้า ใบแมงลักสดนะเจ้าเนาะ โขกฟอกบริเวณที่มีอาการนะเจ้า รักษาโรคกากเกลื้อนนี่ฮือใจใบสดประมาณสิบใบเจ้า ล้างน้ำให้สะอาดนะเจ้าเนาะ แล้วก็นำมาตำผสมกับน้ำเล็กน้อยเจ้า แล้วก็ทาบริเวณที่เป็นกากเกลื้อนนะเจ้า วันละหนึ่งครั้งประมาณ หนึ่งสอง สัปดาห์นี่อาการจะดีขึ้นนะเจ้า แมงลักนี่ก็สามารถใช้เป็นส่วนผสมในอาหารนะเจ้าเนาะ นิยมนี่ใส่ในห่อหมกแกงเลียงอ่อม แกงคั่วนะเจ้า ขนมจีนน้ำยาแกงหน่อไม้ ส่วนเม็ดนี่ก็นำไปผสมกับเครื่องดื่มก็ได้เนาะเจ้าเนาะ อย่างน้ำเต้าหู้นี่เพิ่นก็เอาไปผสมนะเจ้า เอาเม็ดแมงลักไปผสมตัวน้ำขิงน้ำใบเตย อย่างใบแมงลักนี่ก็เอามาตากแดดสักห้าหกแดดนะเจ้า แล้วก็นำมาชงเป็นชากินก็ได้เหมือนกันนะเจ้า ใบแมงลักนี่ก็นำมาสกัดน้ำมันหอมระเหยเพื่อใช้เป็นไอ้ส่วนผสมของเครื่องสำอางและก็น้ำหอมนะเจ้าเนาะ รวมไปถึงใจในด้านของความงามต่างๆตัวนะเจ้า สาระดีๆ ที่ยายบัวนำมาบอกกล่าวก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมมานักมาน้อยเนาะเจ้าเนาะ ชอบคลิปนี้จะได้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายบัวด้วยเจ้า เพื่อที่ยายบัวจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีมีสุขกู้คู่กู้คนเจ้า